อะไรครับเนี่ย
เริ่มเลย พี่อาร์ต
อะไรครับเนี่ย
กับนักข่าวเสื้อส้มยังไงคะ
ฮะ
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วพี่อาร์ต
เรื่องเป็นเรื่องอนาคตนะฮะเป็นเรื่องอนาคต
เล่าทริปอิตาลีต่างประเทศหน่อยเป็นยังไงคะกับน้องนาฟ
อ๋อเปล่าไปงานไปทริปดรจิวเฉยๆครับไปทริปดรจิวเฉยๆครับอืม
ทำไมมันมีรูปคู่แบบหวานแหววแบบขนาดนั้นคะ
เอาเอาเรื่องเรื่องเอาเรื่องจริงๆเลยป่ะ
อ่า
ไปกวนประสาทเขาแค่นั้นเองไม่อยากให้เขาถ่ายรูปคนเดียวแค่นั้นเองฮะ
เอากลัวเขาเหงา
ใช่ฮะ ฮะ
กลัวเขาเหงา
กลัวอืมไม่ใช่คือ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 เวลามันไปเออกลัวรูปเขาสวยแค่นั้นเองใช่ฮะ
พี่อาร์ตแต่เมื่อกี้สัมภาษณ์เขาเขาบอกว่าเขาชอบพี่ตั้งแต่สิบขวบแล้วนะ เขาชัดเจนมากเลยนะ เขาชัดเจนเลยนะ
เขาเห็นผมเห็นเขามาตั้งสิบขวบนะ เออฮะ รู้สึกแก่ไงไม่รู้ตอนนี้
เขาบอกว่าอายุเยอะกว่าก็
เรื่องอายุ
ไม่ติดเหรอฮะ
ไม่ติดใช่
เอาเดี๋ยวว่าแล้วก็เรื่องอนาคตแล้วกันนะ <laughs> โอเค อ๋อ
แล้วสำหรับเราน้องเขาเป็นสเปคไหม
อะไรนะฮะ
สำหรับเราน้องเขาสเปคเราไหม
สเปคผมคือผู้หญิงครับผม
แล้วเดี๋ยว แล้วน้ำเป็นอะไรอะ
อะ อะไรนะฮะ
น้ำน้ำกับผู้หญิงนะ
ก็ใช่ไงครับสเปคผมคือผู้หญิงครับ
อ่าก็คือผู้หญิงทุกคนสามารถเป็นสเปค
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนขนาดนั้นครับไม่ใช่ทุกคนขนาดนั้นครับ อ่าฮะ
สรุปกับน้ำนี่คือเราต้องลุ้นหรือว่ายังไง
อย่าเอาเอาเป็นว่า ให้เขาไปคิดไต่ตองให้ดีก่อนดีกว่า
อ่า
เออก่อนจะมาชอบคนแก่
อ่ะเพราะว่าอีกคนนึงที่เขาอยาก
<laughs> อ่ะ
รู้จักทำความรู้จักเราคือตีชาเพราะเขาอยากลองชายไทยว่าชายไทยจะเป็นเหมือนต่างชาติหรือเปล่าตีชา
อ่าชายไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ
เออ
ต้องถามว่าเอามันไหม
เออ
หมายถึงยังไง
ไม่หมูกรอบหมูกรอบหมายถึงว่าคุณชายหมูกรอบจะได้เอาส่งมาให้กิน
อ๋อโอเคโอเคเออ อ่าอย่างตอนที่ร่วมงานกับตีชาเป็นยังไงบ้างที่ถ่ายแบบกัน
อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีนะติช่าก็ก็โกโก้ดีจริงก็แอบติช่าก็เป็นเป็นผู้หญิงแบบห้าวๆดีอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
แล้วเรารู้สึกไงบ้างพอคนจับจิ้นกันเพราะว่าในรูปที่มันตีชาก็ต้องแบบว่าช้อนขึ้นมา
ครับ ช้อน
ช้อนอย่างเงี้ยเออ
ลองมาช้อนของจริงก่อนก็ได้
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากลองของไทยเราอยากจะแนะนำตีชายังไงบ้าง
อ่ะ ก็เป็นหนึ่งในชายไทยที่ว่าของดีเหมือนกันนะโอเคโอเค
อ่าก็คือเหมือนที่บอกรายการก็คือ
อ่าฮะ ก็ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ก็ไม่ติด
เออแต่ว่าตอนนี้คือโสด
อะไรนะฮะ
ตอนนี้คือโสด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอืม
โสดพร้อมเปิดรับทุกคน
อะไรนะฮะ
พร้อมเปิดรับทุกคนใช่ไหมพี่อาร์ต
ไม่ทุกคนไม่ทุกคนอย่าเข้าใจไม่ทุกคน
อ๋อไม่ทุกคนแสดงว่ามีคนเข้ามาเยอะ
ช่วงนี้มีคนเข้ามาเยอะครับเข้ามาซื้อหมูกรอบเยอะแยะเลยตอนนี้
ขายเก่งมาก
อ่ะออกบูธอยู่นะฮะตอนนี้ก็เทอร์มินอลนะฮะไปดูในเพจหมูกรอบได้นะฮะ <laughs> โอเคขอบคุณครับ